สวัสดีครับ คราวนี้จะนำเสนอการ สมมติว่าเราต้องการที่จะลบเงินออกหรือว่าหักเงินออกนะครับ จากสมาชิกที่เราเติมผิดเติมพลาดลงไปนะครับ ยกตัวอย่างเช่นของผม เติมผิดนะครับ ต้องการที่จะเติมให้คนที่ชื่อ โอเล่นะครับ แต่ไปเติมใส่ชื่อคนชื่อเบียร์นะครับ เราก็ทำการค้นหาคนที่ชื่อเบียร์ขึ้นมานะครับ ด้วยการเข้าไปที่เครื่องหมายตรงนี้นะครับ ส่องขยายออกมา แล้วพิมพ์คำว่าเบียร์เข้าไปนะครับ ไม่จำเป็นต้องพิมพ์หมดนะครับ เสร็จแล้วก็ enter ครับ ใช่คนนี้ไหม ไม่ครับ เพราะว่ายอดเงินเขาเหลือแค่ 0.50 เอง กด F3 ครับ เพื่อเลื่อนหาสมาชิกรายต่อไป กดเลยครับ F3 สังเกตว่าคนนี้ก็ไม่ใช่นะครับ แล้วก็กด F3 อีกทีหนึ่ง ใช่แล้วครับ ผมเติมคนนี้ไปเมื่อกี้นี้ครับ เติมผิดพลาดครับ ทำไง ต้องการที่จะหักยอดเงินคืนมานะครับ เข้าตรงนี้นะครับ หักเงินคงเหลือสมาชิกนะครับ กดเลยครับ มีทั้งหมดอยู่ 3 อย่างนะครับ ให้เราเลือก ใช้บริการนอกระบบ ปรับปรุงยอดเงิน ปรับผิดกฎระเบียบร้าน เราจะเลือกอะไรก็ได้นะครับ แต่รายละเอียดปลีกย่อยก็คงไม่ต่างกันมากมายนักนะครับ ผมเลือกเอาคำว่า ปรับปรุงยอดเงินนะครับ หักออกไปเลยครับ ผมเติมผิดมาเมื่อกี้นี้ ผมต้องการหักออกให้หมดเลยครับ หักออก 30 บาท หรือว่า 31 บาทนะครับ เสร็จแล้วครับ ยอดเงินเขาก็จะหายหมด แล้วทำการเซฟนะครับ ด้วยการกดเครื่องหมายใส่ที่แผ่นดิสนะครับ เราก็ตอบโอเคนะครับ ยืนยันการหักเงินคงเหลือของสมาชิก เสร็จแล้วครับ เงินเขาก็หายเกลี้ยงไปเลยครับ ไม่เหลือเลยครับ ขอบคุณครับผม